เมื่อวันที่ เก้า ธันวาคมที่ผ่านมา สามเณรศูนย์ปฏิบัติธรรมธรรมธาราสายไหม เข้าพิธีอุปสมบทในโครงการอุปสมบทบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์จำนวน แปดสิบห้า รูป ณ วัดพรพระร่วงประสิทธิ์ กรุงเทพมหานคร โดยสามเณรพร้อมด้วยคณะเจ้าภาพ และกัลยาณมิตรได้เดินเวียนประทักษิณประคองใจไว้ที่ศูนย์กลางกาย ด้วยใจที่ปลื้มปิติ นับเป็นอีกหนึ่งวันแห่งมหาปิติที่ทุกท่านรอคอย ที่ลูกชาย ที่ลูกผู้ชายต่างวัยแต่หัวใจเดียวกัน จะได้เข้าพิธีอุปสมบทในครั้งนี้ พร้อมทั้งได้ถ่ายภาพประวัติศาสตร์ร่วมกันกับพระอุปัชฌาย์เป็นภาพมหากุศลครั้งสำคัญ สำหรับพระพุทธศาสนาอีกครั้งหนึ่งในปีนี้ค่ะ สำหรับพิธีอุปสมบทได้รับความเมตตาจากพระครูพิทักษ์รัตนานุกิจ ณรงค์กิจ สุกิจโจ เลขานุการเจ้าคณะเขตสายไหม และเจ้าอาวาสวัดพรพระร่วงประสิทธิ์ เป็นพระอุปัชฌาย์ ในแต่ละครั้งกว่าจะมีการบวชพระเกิดขึ้นไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ต้องเกิดจากหัวใจของคณะกัลยาณมิตรทุกๆท่านที่มีหัวใจเดียวกัน ทำให้เกิดแสงสว่างในพระพุทธศาสนา ภาพการอุปสมบทที่เกิดขึ้นทั่วประเทศ เป็นการแสดงถึงพลังกองทัพธรรม ที่พร้อมจะขับเคลื่อนพระพุทธศาสนา ให้เจริญรุ่งเรืองเฟื่องฟูไปพร้อมๆกัน แม้ว่าเป้าหมายการบวชในพระพุทธศาสนาที่สำคัญที่สุด โดยเฉพาะในประเทศไทย คือการบวชทดแทนคุณบิดามารดา ผู้มีพระคุณเป็นบุคคลที่กตัญญู ทำให้ผู้มีพระคุณท่านสมหวัง ได้เห็นชายผ้าเหลือง เป็นความงดงามของการครองพระกาสาวพัสตร์ หลังจากเข้าพิธีอุปสมบทเสร็จแล้ว พุทธศาสนิกชนได้นั่งให้การต้อนรับพระธรรมทายาท โดยกล่าวคำว่าสาธุ สาธุ ด้วยใจที่ปิติในบุญ จากนั้นพระธรรมทายาทพร้อมด้วยคณะเจ้าภาพ พุทธศาสนิกชน ได้สวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร เพื่อเป็นบุญเป็นกุศล เป็นสิริมงคล ให้กับทุกท่าน ให้ใจใสบริสุทธิ์ที่เกิดจากการสวดมนต์ เป็นการทบทวนคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผ่านบทสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร สวดออกมาจากใจที่ใสบริสุทธิ์ ก่อนที่คณะเจ้าภาพจะได้นำกล่าวคำถวายจตุปัจจัยไทยธรรมตามลำดับ พร้อมกันนี้พุทธศาสนิกชนก็ได้น้อมนำปัจจัย ถวายแด่พระธรรมทายาททุกรูป ด้วยใจที่เปี่ยมปิติสุข นับเป็นอีกหนึ่งวันที่ทุกท่านได้สั่งสมบุญใหญ่อย่างอเลิศเบิกบานค่ะ